วันนี้รายการของเราจะมาพูดกับเรื่องของเซ็กส์กับการตั้งครรภ์ครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับเราเคยพูดกันมาหลายครั้งแล้วในรายการของเรานะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีหลายประเด็นที่พูดนะครับแล้วก็จะมาค่อยๆพูดไปเรื่อยๆนะครับให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับแล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะกำลังอยากได้ลูกตอนนี้นะครับแล้วจะถามว่าทำยังไงดี อันดับแรกคือช่วงเวลานะครับของฝ่ายหญิงเนี่ยเวลาช่วงไหนน่าจะเหมาะสม จริงๆถ้าในแง่ของเวลาของวันนะกลางวันกลางคืนเนี่ยถือว่าไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะครับแต่ถ้าในแง่ของว่าเวลาไหนของเดือนเนี่ยอันนี้จะเกี่ยว ก็คงต้องเป็นเวลาของการที่มีการตกไข่นะครับวิธีการคำนวณที่ดีที่สุดก็คือช่วง สิบสี่ วันก่อนประจำเดือนจะมาครั้งหน้าต้องเน้นนะนี่คือความยากนิดนึงปกติเราอาจจะมองว่าเออประจำเดือนวันนี้นะวันแรกของครั้งนี้แล้วบวกไป สิบสี่ วัน จริงๆอันเนี้ยพอได้แต่ได้เฉพาะกรณีที่เรามีประจำเดือนสม่ำเสมอเช่นมาประมาณ ยี่สิบแปด วันถือว่าพอได้นะครับแต่ถ้าประจำเดือนไม่สม่ำเสมอ บางคน สามสิบ วัน บางคน สามสิบสอง วัน ไอ้ส่วนที่เคลื่อนเนี่ยจะเป็นช่วงครึ่งแรกของรอบเดือน แต่ครึ่งหลังของรอบเดือนเนี่ยจะค่อนข้างเป๊ะ ฉะนั้นเราจึงต้องนับครึ่งหลังของรอบเดือนนะครับ ก็คือช่วง สิบสี่ วันหลัง แปลว่าเราต้องคาดการเดือนหน้าครับ ว่าเดือนหน้าเนี่ยประจำเดือนจะมาเมื่อไหร่ ที่จะเป็นวันแรก ย้อนมา สิบสี่ วัน อันนั้นคือวันที่เป๊ะสุด ในปัจจุบันก็มีวิธีอื่นแล้วนะครับ บางคนก็อาจจะไปซื้อตัวทดสอบการตกไข่ ซื้อร้านขายยาได้ แล้วก็จุ่มปัสสาวะดูได้นะครับ ถ้าบอกว่าไข่ใกล้ตกนะ เพราะว่าคืนนั้นน่ะก็มักจะตก อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นการกำหนดของวันของรอบเดือนที่จะมีโอกาสตั้งครรภ์ เอาละที่มีโอกาสเนี่ยมีวันนั้นเลยไหมวันเดียวเลยหรือเปล่านะครับ พบว่าจะมีสองความเห็นนะครับ แพทย์บางท่านมีความเห็นว่าในช่วงที่กำลังจะไข่ตกนั้นนะครับให้มีทีๆไปเลยทุกๆวัน เช่นก่อนหน้านั้นทั้งสามวัน หลังหน้านั้นทั้งสามวัน ให้ถี่ไปเลย วัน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 แบบนี้นะครับทุกวันเลย เพื่อจะได้คล่อมจริงๆ แพทย์บางท่านก็บอกว่าให้มีวันเว้นวัน โดยให้มีวันกลางให้คล่อมตรงกับวันไข่ตก เหตุผลเพราะว่าหนึ่งตัวสเปิร์มเนี่ยเมื่อเข้าไปในร่างกายเราแล้วเนี่ยจะอยู่ในร่างกายของฝ่ายหญิงได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีทุกวัน และตัวไข่ถ้ามันตกไม่ตรงวันเนี่ยมันก็จะมี ชีวิตอยู่ในร่างกายของตัวเองเนี่ยได้อีก สี่สิบแปด ชั่วโมง นั้นจริงๆแค่วันเว้นวันก็เพียงพอ เพื่อให้ฝ่ายชายมีเวลาในการสร้างตัวอสุจิมากขึ้นนะครับ เพราะกลไกการสร้างตัวอสุจิจากอัณฑะเนี่ยจะได้เพียงพอนะครับ แต่ว่าในแพทย์บางท่านเนี่ยก็จะให้มีทุกวัน เพราะว่าการสร้างเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยถึงแม้ต้องใช้กระบวนการในการสร้างนะครับ แต่ถือว่าทุกวันเนี่ยจำนวนเชื้อมันมีมากพอที่จะหลั่งมาเพื่อให้เกิดการตั้งครรภ์นะดังนั้นตรงนี้เนี่ยทุกท่านเอาตามความพึงพอใจได้ด้วยนะ ขอให้รู้วันกลางก่อน คือวันนี้คือวันไข่ตก จากการนับตามที่หมอบอกดังกล่าว แล้วก่อนหน้านั้นสองสามวันให้มีไปเลยนะครับ อาจจะมีทุกวันก็ได้นะครับติดกัน แล้วก็เลยจากนั้นสองสามวัน ฉะนั้นจะคล่อมตรงกับวันไข่ตก นั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ช่วยได้อย่างมากนะครับ เอาล่ะทีนี้นะครับ เมื่อคล่อมแล้วถ้ามีผลไหมนะครับ เพราะว่าตามหลักเนี่ยถ้าอาจจะมีผลเรื่องของลูกสาวลูกชายได้ครับ แต่ว่ามีผลต่อตั้งครรภ์ง่ายตั้งครรภ์ยากเนี่ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่สิ่งที่มีผลได้เกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์ก็คือเรื่องของการเสร็จของฝ่ายหญิง ถ้าฝ่ายหญิงเสร็จได้ พร้อมกับฝ่ายชาย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่โอกาสจะตั้งครรภ์ได้สูงขึ้นนะ เนื่องจากว่าถ้าฝ่ายหญิงเสร็จเนี่ยช่วงช่องคลอดส่วนล่างเนี่ยจะมีการสร้าง orgasmic platform แปลว่ามันจะเป็นการหดรัดเกร็งนะครับ แนบกันแบบนี้ แล้วก็ส่วนด้านในจะกลายเป็นกระเปาะเพื่อรองรับตัวน้ำอสุจิ ขณะเดียวกันตัวมดลูกเนี่ยจะถูกยกขึ้น และปากมดลูกก็จะมาจุ่มอยู่ในกระเปาะนั้น และขณะเดียวกันจากการเสร็จเนี่ยมดลูกมันจะขมิบปุกปุกปุกเพราะร่างกายจะมีการกระตุกถูกไหมครับช่องคลอดกระตุกรูก้นกระตุกมดลูกกระตุก การที่บีบๆอย่างนี้และปากมดลูกจิ้มอยู่ในกระเปาะเนี่ยแล้วข้างในมีน้ำอสุจิเนี่ยก็เป็นการช่วยดูดน้ำขึ้นไป ตัวจิก็จะแหวกว่ายขึ้นไปได้เร็วขึ้น อันนี้จะมีผล ฉะนั้นเนี่ยทักษะอันหนึ่งก็ลองไปดูนะครับ ก็คือว่าให้เพศสัมพันธ์ให้เสร็จพร้อมกันนะครับ ถ้าคุณผู้หญิงเสร็จด้วยก็จะค่อนข้างดี แล้วเราพบว่าถ้าเกิดเสร็จได้ด้วยเนี่ยนะครับ
Okay.
บางทีเนี่ยถ้าเราลุกเลยเนี่ยแทบจะไม่มีน้ำหกออกมา แต่บางครั้งถ้าเกิดไม่เสร็จสมมติถ้าไม่เสร็จจริงๆ ฝ่ายชายเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เพิ่มทักษะในการที่ให้ฝ่ายหญิงเนี่ยนอนยกก้นสูงไว้ก่อนนะครับ สักช่วงหนึ่ง ยี่สิบ นาที แล้วก็ค่อยลุกไปล้างเลอะต่างๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเสร็จด้วยเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา
Okay.
สามารถลุกได้เลย อันนี้ก็ทำอย่างเงี้ยในช่วงวันไข่ตกแล้วคล่อมหน้าคล่อมหลังนิดหน่อยนะ คล่อมหน้าสักสองถึงสามวัน คล่อมหลังสักสองถึงสามวัน จะโดนมันไข่ตก แล้วก็โอกาสได้ลูกก็จะมากขึ้นนะครับ